สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมบ้านไม้ลุงหารไม้เก่า บ้านหลังนี้อยู่ล็อกที่สองจ้า บ้านลุงหารก็อยู่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามเนาะ ขนาดของบ้านหน้ากว้าง หก เมตร คูณยาว หก เมตร ก็คือ หกคูณหก มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีเคาน์เตอร์ครัวให้ แล้วก็มีม้านั่งให้เนาะจ้า เดี๋ยวมาชมกันว่าจะเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ชมภายนอกรอบๆก่อนเนาะจ้าเนาะ ขนาด หกคูณหก เมตร อยู่ในราคา สามแสนแปดหมื่น บาท พร้อมติดตั้งฟรี การจัดส่งทางร้านก็ส่งทั่วประเทศไทย เดิมทางร้านแจ้งว่าส่งฟรีในภาคอีสาน ภาคอื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรง ณ ปัจจุบันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเนาะจ้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นราคาหรือค่าจัดส่ง เนื่องจากมีค่าน้ำมันที่แพงขึ้น หรือว่าค่าวัสดุในการเฮ็ดบ้านก็แพงขึ้น ทางร้านเลยได้มีการปรับ เดิมบ้านหลังนี้ก็อยู่ประมาณ สามแสนห้า ปรับเป็น สามแสนแปด เนาะ การจัดส่งก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงจ้า จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่าเนาะ จะได้ต่อรองกับทางร้านด้วยตัวเองเลยจ้า สามารถต่อรองได้ คุยได้เนาะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากได้อีหลี เป็นบ้านไม้เก่าเสาเก้าต้นจ้า เป็นบ้านทรงเตี้ย สำหรับบ้านทรงเตี้ยนี่ทางร้านบ่ได้มีเหล็กฉากยึดพื้นให้ แต่ถ้าต้องการก็สามารถสั่งทางร้านติดให้ได้เนาะ เหล็กฉากยึดพื้นนี่ทางร้านจะเน้นติดเฉพาะบ้านทรงสูง บ้านทรงสูงนี่สิมีเหล็กฉากยึดพื้นให้ การวางบ้านก็วางบนพื้นปูนแบบนี้ล่ะจ้า ทางร้านมีผ่อนบ่ ทางร้านบ่มีผ่อนเนาะ รับแต่เงินสด จ่ายสองงวด งวดแรกก็คือตอนมัดจำบ้าน จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน งวดที่สองก็คือตอนส่งมอบบ้าน ก็คือจ่ายทั้งเบิด ต่อไปก็สิพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมบนบ้านกันเลยจ้า นี่ก็คือโซนทางขึ้นบันไดเนาะ มีประตูกั้นไว้ให้ ขึ้นมาก็จะเป็นระเบียงจ้า โซนระเบียงพร้อมม้านั่ง ขวามือก็จะเป็นสองห้องนอนจ้า อยู่เรียงกันเลย ซ้ายมือก็จะเป็นม้านั่ง ถัดไปข้างหลังก็คือเคาน์เตอร์ครัว ถัดไปอีกก็เป็นห้องน้ำ นี่ละจ้า หกคูณหก เมตร ราคา สามแสนแปดหมื่น บาท พร้อมติดตั้งฟรี มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ม้านั่ง ตรงนี้ก็เป็นห้องโถงโล่งเลยจ้า ในส่วนของห้องน้ำนี่ทางร้านจะเฮ็ดให้เป็นห้องแค่นี้เนาะ ทางร้านก็ปูพื้นสำเร็จไว้ให้แล้ว ลูกค้าต้องเอาไปต่อเติมสุขภัณฑ์เอง ปูกระเบื้องเอง ทางร้านเฮ็ดให้แค่นี้จ้า ต่อไปก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปชมภายในห้องเนาะ โถงระเบียงหม้องนี้มีขนาด สามคูณหก เมตร ในส่วนของห้องนี่ก็เป็นอีก สามคูณหก เมตร แบ่งเป็นสองห้องก็จะเป็นห้องละ สามคูณสาม จ้า ห้องที่หนึ่งและห้องที่สองขนาด สามคูณสาม เมตรเท่ากัน ออกแบบเหมือนกัน ประตูทางเข้าก็เป็นแบบบานเลื่อนบานใหญ่เลยจ้า ทั้งสองห้อง หน้าต่างมีสองชุด ฝ้าเป็นฝ้าหลุม บุด้วยไม้ ผนังนี่บุด้วยไม้อัด สำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากให้ทางร้านเฮ็ดไม้ทั้งเบิดก็สามารถสั่งได้จ้า ทุกอย่างสามารถสั่งทางร้านเฮ็ดได้เบิดเนาะ ไม่ตายตัว สามารถออกแบบให้ทางร้านเฮ็ดให้ได้จ้า ตามความต้องการของเราเลย พาท่านผู้ชมมาชมห้องด้านหน้าก่อนเนาะ ห้องติดบันไดทางขึ้น เป็นห้องที่หนึ่ง ห้องที่สองก็คือห้องที่อยู่โซนด้านหลัง ออกแบบเหมือนกันทุกอย่างเลย ชมไปนำกันจ้า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากสั่งบ้านกับทางร้านก็สามารถสั่งได้จ้า ติดต่อได้ตามเบอร์มือถือที่ให้เนาะ อยู่ท้ายคลิปจ้า เบิ่งจบคลิปก็จะมีเบอร์ของทางร้านให้สามารถติดต่อได้ หรือว่าไผอยู่ต่างประเทศบ่สะดวกคุยโทรศัพท์ก็ลองเข้าไปเบิ่งเพจลุงหารก็ได้จ้า ชื่อเพจลุงหารไม้เก่า ชื่อเพจเนาะ ชื่อลุงหารไม้เก่า สามารถเข้าไปคุยกับ เอ่อ ผู้ดูแลระบบได้จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านเข้ามาติดตามและรับชมเนาะจ้าเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขได้บ้านสมใจปรารถนาทุกทุกท่านจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า